ดวงดาวเมื่อคราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสง
สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะ กับช่อง N BIKE CHARAN วันนี้เหมือนเดิมค่ะ N BIKE CHARAN เรามีรถบ้านสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้แม่ค้าก็มากับอากาศอึมครึมอึมครึมนะคะ ฝนเพิ่งตกไปวันนี้จะไม่รีวิวก็ไม่ได้เนาะ เพราะเรามีรถสวยๆเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยนะคะ ช่วงนี้โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมเจ้าทัวริงนะคะ วันนี้สำหรับใครที่ชอบทัวริงห้ามพลาดสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ CB 500X นะคะคันนี้ปี 17 เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมตัวรถโดยรอบมันก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กัน ไปเลยจ้า
California coastline, midday Texas sun, misty rain in the Smoky Mountains, out here on the run. Lights up New York City, streets of Boston town, Golden Gate in San Francisco, Seattle's Puget Sound. Been a long time.
โอเคค่ะ จากที่ได้ชมตัวรถโดยรอบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันเลยนะคะโหยหล่อๆแบบนี้ดูซิว่าของแต่งจะมีอะไรบ้าง แล้วต่อจากนั้นแม่ค้าจะรีบไปเปิดราคาให้สำหรับเจ้า CB500X คันนี้นะคะ ไปกัน ไปกัน สำหรับ CB500X คันนี้นะคะ ปี 2017 นะคะ สีเทา เทาดำตัดเหลือง <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันเลย คือหล่อมากอะ หล่อนะคะสำหรับท่านไหนที่ ชอบสายทัวริงนะ พลาดไม่ได้เลยคันนี้ ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูไมค์ก่อนเลยเนาะด้านหน้าอ้าวเปิดโชว์ไมค์กันไปเลย ไมค์เพียง2222อ้าว22,417 โลนะคะ ไมค์เพียง 20,000 โลนะคะ มีที่จับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จแบตเนาะ ตามด้วย การ์ดแฮนด์นะคะ การ์ดแฮนด์ เดี๋ยวโซนด้านหน้าก็จะมีชิวหน้าแต่งนะคะ ตามด้วยสปอตไลท์1คู่สว่างจ้ากันไปเลยทีเดียว อ้าว สปอตไลท์1คู่นะคะ แล้วก็ ปากนก โอ้โห หล่อนะ คันนี้หล่อนะ อ่ะ ไล่ลงมาอีกนะคะ การ์ดหม้อน้ำนะคะ การ์ดหม้อน้ำตรงรุ่นนะ ไป ขอปิดสปอตไลท์หน่อย มาด้านนี้ อ้าว crash bar นะคะ crash bar บนล่าง บนล่าง โอเค ไล่มาเรื่อยๆ สีเป็นสีเดิมโรงงานนะคะ รถไม่มีล้มไม่มีชนหนักนะคะ ส่วนยางนะคะ เป็นยางคอนตินะคะ หน้าหลัง ยางก็ยังนิ่มๆอยู่เลยอะดูดิ ยังใช้งานได้อีกนะคะ มา ไล่มา โอ้โห แล้วทัวริงซึ่งขาดไม่ได้มาก นั่นก็คือ ปี๊บนะคะ เรามีปี๊บโลโบไปให้ ด้วย สำหรับ การแบกสัมภาระนะคะ โอ้โห ไป ส่วน โซ่สเตอร์ก็ยังใช้งานได้อีกยาวนะคะ ไปอีกไปอีก ให้ดูความกริบของตัวรถนะคะสำหรับท่านไหนที่ชอบ ทัวริงแล้วก็ชอบในสีนี้ มาจัดกันไปเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กัน มาค่ะ ก่อนที่เราจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้นะคะ แม่ค้าขอแจ้งก่อนว่าแม่ค้าสูง 160 นะคะ ความสูง 160 ความสูง 160 กับเจ้า CB500X คันนี้จะอยู่ประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกัน ชุบ โห เฮ้ยสำหรับแม่ค้าคือแบบว่ายังไงก็พอดี พอเหมาะพอเจาะมากชอบชอบชอบ คือจริงๆแล้วอ่ะ 500X เป็นรถที่ขับง่ายแล้วก็สบายนะคะ คือตัวแม่ค้าเองก็ชอบ ระบบไฟนะคะ ติดครบทุกจุดไฟสูงไฟต่ำนะคะ ไฟเลี้ยวซ้าย ขวา แล้วก็ไฟผ่าหมากปึ๊บ อ้าว แล้วก็ตัวเจ้าสปอตไลท์นะคะ สปอตไลท์1คู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องของเจ้าคันนี้กัน ท่อเดิมนะคะ เสียงนุ่มๆสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบรถที่แบบว่า เอ้ย เสียงดังๆอะไรอย่างเงี้ย เสียงเครื่องก็แน่นๆนะคะ รอบนิ่งๆ โหย ไมล์เพียง 20,000 นะคะ ปี 17 พร้อมที่จะออกทริปได้เลยนะ โอเค โหย เสียงท่อเนาะ เสียงท่อเขาท่อเดิมเขาจะแบบว่านุ่มๆอยู่แล้ว เสียงเครื่องก็ นั่นเลยค่ะ แน่นๆ สำหรับท่านไหนที่สนใจ เจ้า CB500X คันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะไปเปิดราคาให้ แต่ก่อนอื่นแม่ค้าก็จะแจ้งอีกว่า ก่อนที่ทางร้านเราจะส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ คือไม่ต้องห่วงทางร้านเรา service ให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองให้ฟรีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย ไปพร้อมใช้งานออกทริปได้สบาย โอเคจ้า มาเดี๋ยวแม่ค้าจะเปิดราคาให้สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ทางร้านเราเปิดราคาให้เพียง 129,000 บาทโฮ้ยได้ทัวริงคันนี้ไปในราคาที่แบบว่า สำหรับแม่ค้านะ ราคาเบาๆเลยนะ สำหรับท่านไหนที่ต้องการจะซื้อสดนะคะ 129,000 บาท ส่วนท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ทางร้านเราใช้เงินออกรถเพียงไม่ถึงหมื่น นั่นก็คือ 9,999 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 3,400 นะคะ เริ่มต้นที่ 3,400 นิดๆนะคะ 60 งวด สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากได้เจ้า ทัวริงคันนี้ไปครอบครอง ยังไงก็สามารถติดต่อกับทางร้านมาได้เลย หรือจะ โทรมาทักไลน์ทักแชทได้หมดนะคะ ทุกช่องทางใครเร็วใครได้ โอเค วันนี้แม่ค้าก็จะขอจบรีวิวสำหรับ เจ้า CB500X เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง N BIKE CHARAN ให้แม่ค้าด้วยแล้วกันเนาะยังไงวันนี้แม่ค้าไปละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ